สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน อีนางก็ขับรถไปนำ ถ่ายโทรศัพท์ไปนำค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอีนางขับรถบ่เร็วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าอีนางเด้อ <laughs> อีนางขับรถในเส้นทางกำลังกลับบ้านค่ะ เลิกงานกำลังกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นเส้นทางกลับบ้านของอีนางค่ะพี่น้อง จะเห็นสองข้างทางมีแต่หิมะค่ะ อากาศครึ้มๆค่ะ แดดบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ถนนนี่จะมีรถกรีดถนน กรีดหิมะ กรีดน้ำออกอะนะ มีตลอดเนาะค่ะเนาะ ถนนมันก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีหิมะ แต่ว่าเป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง เห็นว่าตรงถนนบ่มีหิมะ แต่มันเป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง มันมื่นเด้ แต่ว่าต้องขับค่อยๆค่ะ แล้วบ้านอีนางพี่น้องสังเกตว่าทางโค้งมันหลายจ้ะ เดี๋ยวทางขึ้นเขา เดี๋ยวทางลงเขา นี่ทางโค้งเยอะมากๆเลย แล้วก็ถนนมันแคบพี่น้องค่ะ ช่วงจังหวะที่บ่มีรถเนาะพี่น้องเนาะ แล้วอีนางก็ขับช้าๆ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง FC ผู้ใดที่ยังบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนนี้นี่หิมะยังตกบ่หลายเด้พี่น้อง อันนี้ตกแค่บ่กี่มื้อหนึ่งเนาะค่ะ ตกตกตกหยุดหยุด บวกสลับกันไปกับฝนเนาะพี่น้องเนาะ มาทักทายพี่ๆน้องๆเด้อค่ะเด้อ อีนางเลิกงานบ่าย 2 ขับรถกลับบ้านพี่น้อง ไปหาเฮ็ดแนวกินกันค่ะ เทิงเขามีแดดอยู่ <laughs> แดดส่องบ่ทั่วถึงดอกค่ะ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เขามันหลายค่ะ เขามันบังพี่น้อง เขามันบังแดดเนาะค่ะเนาะ แล้วพระอาทิตย์ที่ประเทศนอร์เวย์นี่มันบ่ได้อยู่เทิงหัวพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคน อีนางพามากินขนมจีนมื้อนี้ อยากกินขนมจีนค่ะ ขนมจีนปลากระป๋อง เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆตะกี้พี่น้องค่ะ ฮ้อนๆเลย ปลากระป๋องคือเก่าค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาหาวัตถุดิบยากพี่น้อง ง่ายๆกับขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องแค่นั้นจบ บ่ต้องอิหยังยุ่งยาก ตำพริกแกงแบบหยาบๆพี่น้องค่ะ นึกอยากขนมจีน โอ้ย น้ำยามา ฮ้อนๆเลยพี่น้อง กินข้าวแลง มา กินข้าวแลงค่ะ 5 โมงแล้ว ข้างนอกมืดตึ๊บแล้วจ้ะ พ่อใหญ่กินแล้ว โอ้ย ฮ้อน แคบหมูพี่น้อง ซื้อมาแล้วโดนบ่เบิดจักเทื่อ ผักตามมีตามเกิดค่ะ แต่ว่ามีอันหัวปลีนำ ที่ว่าซื้อหัวปลีมาหน่วยน้อยๆนั่นล่ะ เครื่องนี่เป็นแบบแห้งพี่น้อง ตากแห้ง ไอ้พวกเครื่องเคียงนะ พวกข่าตะไคร้นะ เป็นแบบตากแห้ง เอามาล้างน้ำแล้วก็มาต้มเอา แหนมกระดูกหมู ยังบ่เบิดอยู่ ข้างนอกมืดตึ๊บเลย 5 โมงแลง อยากแฮงพี่น้อง อยากขนมจีน ขนมจีนก็มื่นๆ เลยขนมจีน แซ่บ สะใจ โอ้ย อร่อย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย สะใจความอยากกินพี่น้องเอ้ย สุดยอด ผักเหลือ เอาไปกินมื้ออื่น <coughs> อันนี้กับข้าวพ่อใหญ่กินบ่เบิด เหลือแต่มันฝรั่ง โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหนัก ไปละค่ะ คลิปนี้ กินบ่เว้าบ่จา หิวแฮง แซ่บหลาย แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ